สวัสดีค่ะ ชื่อพี่อ้อยนะคะ เจ้าของบ้านสวนจิตรา อยู่อำเภอสว่างวีระวงศ์ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
พี่เข้าร่วมโครงการได้ยังไงคะ
เข้าร่วมโครงการพอดีมีเพื่อนที่เขาเลี้ยงหนอนอยู่แล้วอ่าฮะแล้วเขาก็เห็นมีชวนเกษตรกรที่สนใจจะเลี้ยงแมลงโปรตีนนะคะ ก็เลยชวนพี่อ้อยมาอบรมด้วยค่ะ หลังจากนั้นอบรมไปได้สักประมาณเดือนหนึ่งอะค่ะ พอดีมีโครงการประกาศรับเกษตรกร มารับเศษอาหารเพื่อไปเลี้ยงแมลงโปรตีน ก็เลยสนใจเข้ามาร่วมอบรมรับเศษอาหารด้วย
ค่ะ แล้วทำไมถึงมารับทุกวันศุกร์คะ
อ๋อ ทุกวันศุกร์นี้ปกติเราจะมาขายของในสวนของเราที่มออุบลนะคะ พอขากลับเราก็จะวนกลับมาเพื่อจะมารับเศษอาหารแล้วก็กลับฟาร์มของเราอะค่ะ
น้ำหนักเศษอาหารที่ได้รับต่อครั้งประมาณเท่าไหร่คะ
แปดสิบโล
ขยะอาหารพอนำกลับไปแล้วเอาไปทำยังไงบ้างคะ
ก็ส่วนที่ไม่มีน้ำเราก็จะเลี้ยงหนอน แล้วก็ส่วนที่เป็นน้ำเศษอาหารเราก็จะไปทำปุ๋ยหมักเพื่อใช้ในสวนของเรานะคะ
ตอนนี้ที่ฟาร์มทำอะไรบ้างคะ
ทำอะไรบ้างคะ ก็หนอนนี้เราจะเอาไปเลี้ยงให้เป็นดักแด้เพื่อจะให้เป็ดไก่ในสวนเรากินแล้วก็ตัวแมลงที่เขาไข่วางไข่แล้วเขาตายเราก็ไปให้ปลากิน แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราต้องแยกไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพื่อจะขยายให้เป็ดไก่เราได้กินตลอดค่ะ
หลังจากที่ได้ลองนำหนอนโปรตีน บี เอส เอฟ ไปเลี้ยงเป็ดและไก่ ผลลัพธ์ที่ได้เป็นยังไงบ้างคะ
น้ำหนักของไก่หมายถึงว่าสุขภาพเขาจะดีนะคะ ไม่ป่วยอ่าฮะแล้วก็ไข่ไข่ของเขาจะมีรสชาติดีที่ดี ลูกค้าเราจะตอบโจทย์นะคะ ไข่เขาจะลูกใหญ่เป็นไซส์จัมโบ้นะคะ แล้วก็เปลือกเขาจะแข็งแรงไม่แตกง่ายค่ะ
แล้วขยะอาหารเพียงพอต่อความต้องการของฟาร์มไหมคะ
ตอนนี้ไม่เพียงพอค่ะ แรกๆก็เราขยายไม่มาก แต่พอเราดูแล้วว่าเออมันตอบโจทย์กับสัตว์เลี้ยงของเรา แล้วเราอยากจะขยายที่เลี้ยงแมลงโปรตีนให้เยอะขึ้น ก็ต้องการเศษอาหารเพิ่มขึ้นค่ะ
การคัดแยกขยะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตอนแรกก็ยังมีตะเกียบกระดูกชิ้นใหญ่พลาสติกบ้าง พอสักระยะหนึ่งก็ดีขึ้นแล้วค่ะ
อ๋อ หมายถึงว่าในความต่อเนื่องของโครงการก็คือมีความเข้าใจกันมากขึ้นในการคัดแยกขยะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ความภูมิใจที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้เป็นยังไงบ้างคะ ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ดีใจมากค่ะ แล้วก็ ลดโลกร้อนได้เยอะ เพราะว่าปกติที่ยังไม่ร่วมโครงการที่ที่สวนเราก็จะแยกขยะอยู่แล้ว แล้วก็เคยเลี้ยงมาก่อน แต่เศษอาหารเราไม่เพียงพอ เราไม่รู้ว่าจะเอามาจากไหน คือแมลงนี้เขาเป็นแมลงธรรมชาติ เพราะที่สวนเราจะจะมีขุดหลุมไว้ข้างๆไม้ผลของเรา แล้วก็จะเศษอาหารเท แล้วก็ครั้งหนึ่งมันเคยมีหนอนนี้มาตอนที่เรายังไม่รู้จัก อ่าเราว่าคือหนอนอะไรไปให้ไก่ก็จะชอบ แต่พอมารู้จักมาเรียนรู้ แต่เราก็ไม่สามารถจะเลี้ยงได้ เพราะว่าเราไม่รู้จะเอาเศษอาหารมาจากไหน เพราะว่าหนอนหนึ่งกิโลสามารถย่อยอาหารได้สิบสองกิโลนะคะ พอมารู้จักโครงการนี้ก็ดีใจมากค่ะ ค่ะ
ต้องการให้โครงการช่วยเหลืออะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ก็ตอนนี้เราอยาก อ่า ในอาหารที่เรารับไปอ่ะ มันจะมี น้ำ น้ำเศษอาหารนะเนาะ ทีนี้น้ำเศษอาหารหนอนนี้ไม่กิน เราให้เฉพาะอาหารที่มันไม่มีน้ำ น้ำเศษอาหารเราต้องการไปทำปุ๋ยหมัก เพราะตัวเราเอง เราเป็นเกษตรอินทรีย์อยู่แล้ว เราต้องการจะทำปุ๋ยหมักนี้เพื่อแจกจ่ายลูกทีมของเราให้ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ค่ะ แล้วก็เราอยากจะขยายโรงเรือนเพิ่ม เพื่อ อ่าลดต้นทุนโดยที่เราอยากจะให้ อาหารเนี้ย เป็นแมลงทั้งล้วนๆไม่ต้องใช้อาหารสำเร็จรูป
หมายถึงว่าลดการใช้อาหารสำเร็จรูป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็ทำอยู่แต่มันไม่เพียงพอ
อ๋อ
อาหารถ้าเป็นหนอนก็ต้อง วันละสามสิบกิโล ต่อวัน หนอนอย่างเดียวนะ ไม่ได้ผสมกล้วยอะไรอย่างเงี้ย ไม่งั้นเขาจะไม่อิ่ม ค่ะ